ฉันอยากมีเวลามากกว่านี้ เวลาที่จะบอกลูกของฉันว่า ฉันรักเขามากแค่ไหน อยากใช้เวลาอยู่กับเขามากกว่านี้ อยากฟังในสิ่งที่เขาอยากพูด
แม่ หนูชอบวาดรูป หนูอยากเรียนสายศิลป์
ไปวาดภาพ แล้วมันจะมีอะไรกิน ไปเรียนสายวิทย์คณิตนู่น ไปเป็นหมอ อย่างที่แม่บอก
ไม่ หนูไม่ได้อยากเรียน หนูไม่ได้อยากเป็นหมอ หนูเกลียดแม่ แม่ไม่เคยเข้าใจหนูด้วยซ้ำ
ฉันอยากมีเวลามากกว่านี้ เวลาที่ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำ
คุณเป็นมะเร็งนะครับ และมันได้ลุกลามไปส่วนอื่น ๆ แล้ว
มันยังรักษาได้ไหมคะ
เท่าที่ทำได้คือ
แม่ไม่ไปทำงานเหรอคะวันนี้
วันนี้แม่อยากกินข้าวกับลูก
แม่ไม่สบายเหรอคะเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่า แม่แค่อยากกินข้าวกับลูก เราไม่ได้กินข้าวด้วยกันมานานแล้วนะ ขวัญ แม่ขอโทษ ที่แม่ทิ้งลูกอีกแล้ว แม่อยากใช้ช่วงเวลาสุดท้ายนี้ บอกลูกว่า เวลานั้นมีค่ามากแค่ไหน ซึ่งแม่ก็ได้สูญเสียเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตไป แม่ใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการหาเงิน เพราะคิดเสมอว่า เงินจะทำให้เรามีความสุข ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ย่า แม่ล่ะคะ
วันนี้แม่เค้าติดงาน มากินข้าวด้วยไม่ได้หรอกลูก
แต่วันนี้วันเกิดหนูนะ แม่ไม่เคยมางานวันเกิดหนูเลย
สองทุ่ม แม่มาไม่ทันวันเกิดของลูก แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลูกจบ ปหก แม่ก็มาไม่ทันในวันจบของลูก แม่ไม่มีเวลาให้กับลูก เพราะมัวทุ่มเทให้กับการทำงาน เพราะคิดว่ามันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำให้ลูกที่แม่รักมีความสุขมากที่สุด ซึ่งแม่คิดผิดมาตลอด แม่รักลูกมากๆเลยนะ แม่ขอโทษ